สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ วันนี้ก็เตรียมรถนะฮะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ย จะออกเดินทางไป ภาคเหนือ ก็เอารถมาที่ศูนย์ B-Quick นะฮะ เอามาเช็คล้อแล้วก็สลับล้ออะไรพวกนี้เพราะว่าผมซื้อ อาล้อรถยนต์สี่ล้อนะฮะที่ที่ B-Quick เขาก็มีบริการพวกสลับล้อให้ ก็คิดว่าไม่นานนะ เอฟ ซี เขาบอกว่าประมาณไม่ถึงชั่วโมงก็น่าจะเสร็จ ก็เตรียมตัวเตรียมรถ แล้วก็ออกเดินทางพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะประมาณ ไม่เกิน สิบ ชั่วโมงนะ ผมเคยเดินทางไป ที่พิษณุโลก ถ้าตาม Google เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ แปด ชั่วโมง แต่ว่า เคยไปเนี่ยออกออกไปประมาณสัก หกโมงเช้าพอไปถึงเนี่ยก็น่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณ สี่โมงเย็นนะฮะประมาณบ่ายสี่โมง เอ่อ เดินทาง เดินไปเดินทางไปแล้วก็แวะพักไปอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็ไม่แน่จะยืดหน่อยเพราะว่ามีน้องสองคนน้องแฝดไปด้วย เอ่อ ก็ ไม่ได้เดินทางไกลแล้วนะ เอฟ ซี ก็ตื่นเต้นอยู่ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร วันนี้ก็มีพี่น้องพี่ดีนะ เอ่อมา มาถึง ก็กะว่าจะพาไปด้วย เพราะว่า คือถ้าน้องเมย์กับพี่ดีเนี่ยสองคนเนี่ยก็น่าจะดูน้องแฝดได้ ได้อยู่ แต่ระหว่างทางเนี่ยเผื่อว่าบางทีมันเรามีพวก ถ่ายคลิปอะไรตัดต่ออะไรพวกนี้ ก็มันต้องอาศัยคนช่วยจะให้น้องน้องเมย์เนี่ยมาดูลูกไปด้วยแล้วก็เช็คคลิปเช็คอะไรไปด้วยเนี่ยมันก็จะลำบาก ก็คือก็ไม่อยากให้ขาดช่วงนะ เอฟ ซี บางทีเราไปเราเจออะไรที่ดีๆเนี่ยเราก็อยากจะลงคลิปไปเลย ก็ได้อาศัย น้องพี่ดีมาวันนี้ตอนแรกก็คิดว่า น้องพี่ดีอาจจะไม่มานะเพราะว่ามันก็ไกลอยู่แต่ก็ก็ก็ได้มาวันนี้ ผมเพิ่งไปรับมาเมื่อตอนช่วง บ่ายๆนี่เองเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็พอรับมาเสร็จผมเลยเอารถออกมาเช็คเช็คระยะเช็คล้ออะไรพวกนี้ก็ดูนะ เอฟ ซี รถคันนี้ก็ไม่ได้ใช้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ให้เพื่อนเช็คพวกน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ด้วยว่ามันพร่องไหม ก็ อีกไม่นานก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะเมื่อกี้เขาเอาไปเสนอราคามาให้ ก็ พรุ่งนี้น่าจะเดินทางตั้งแต่เช้าๆนะประมาณสัก ตีห้าหกโมง จะได้ ไม่มืดนะฮะเพราะว่าระหว่างทางบางทีเส้นทาง เราก็ เอาเอาชัวร์ไว้ก่อน ถ้ามืดๆเนี่ยบางที มันก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเรานะฮะ เผื่อ มีแก้ไขอะไรก็ประมาณนี้นะ เอฟ ซี เดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับบ้านละ สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้มารับพี่ดีนะฮะพี่ดีมากับน้องสาว จากจำปาดงนะฮะเดินทางไปด้วยกันพรุ่งนี้ <laughs> นี่
รถพอดีเลยกำลังว่าจะโทร
ฮะ โอ้มาแล้ว
อันนี้ อันนี้คู่แฝดนะคะ
คู่แฝดคู่แฝด
คู่แฝดเหมือนกันไหมคะ
โอ
แฝด้แฝดพี่น้องเหมือนพี่มังกรกับน้องมิเกลนะคะ
เหมือน
มาแล้วนะคะ
เดี๋ยว
เอฟ ซี สวัสดีค่ะ
เตรียมเดินทางพรุ่งนี้ นึกว่าพี่ลีจะไม่มาซะแล้ว
มาค่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปเที่ยวภาคเหนือด้วยกันไปไปไหมพี่ลี
เคยไปลำปางค่ะ
อ๋อเคยไปถึงลำปางเนอะ โอเค คืนก่อนเดินทางนะฮะ พี่ลีก็ ทำความรู้จักกับน้องมิเกล
มิเกล
เป็นไงบ้าง มิเกล รู้จักพี่ลีไว้นะนี่
พี่ดีหน้าเหมือนพี่ดี
เหมือนไหมอ๋อเขาก็เลยไม่ต้องปรับตัวมาก <laughs> หน้าเหมือนกันหน้าเหมือนกัน เอ๊เจอตัวกันแล้ว พี่ลีเคยไป ภาคเหนือไหม
เคยไปค่ะ
เคยไปอยู่เนาะ
จ้ะ
อืม
เรายังไม่ถึงเหนือเราเป็นกลางตอนบน
ออกกลางตอนบน
ไปอยู่ไปอยู่ลำปาง
อ๋อ
จะปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ค่ะ
เอ๊
สวัสดีค่ะป้าลีหรือยัง เยดีหรือยัง
เนี่ยพี่ลีเคยมาช่วยงานที่บ้านอยู่ประจำนะฮะ เอฟ ซี อาจจะจำหน้าได้ เป็นน้องสาวพี่ดีเนาะ
ค่ะ
พี่ลี
น้องสาว
น้องสาวพี่ดี ทำงานเก่งเหมือนกันนะฮะขยัน <laughs> สู้ทุกอย่าง
สวนนี้เรียบหมด
สู้งานทุกอย่าง
หญ้าไม่มีไม่มีแต่ว่าโล่งมาก
เป็นไงบ้างพี่พี่ลีที่จำปาดงตอนนี้หนาวไหม
หนาวค่ะลมด้วย
อืม
ที่นี่ที่นี่
ที่นี่ก็ลมอยู่นะ
ลม
ค่ะ
เพิ่งเพิ่งมาลมวันนี้แหละ เป็นไงไหวไหมพี่พี่ลีเคยเลี้ยงลูกกี่คนเนี่ย
สองคนค่ะ
อ๋อมีลูกสองคน
ใช่ค่ะ
มิเกล สวัสดีป้าลีหรือยัง
เออ นิ่ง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  เอ๊ะพรุ่งนี้เดินทางดีตอนนี้เราก็เตรียมของต่างๆไว้พอสมควรแล้วเหลือก็คือเอาขึ้นรถ แล้วก็ดูว่ามันมีพื้นที่พอไหมหรือว่าจะยังไงนะฮะ เนี่ยฮะ เอฟ ซี น้องเมย์เขาก็จัดกระป๋องกระเป๋าแล้วของส่วนมากสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นของน้อง น้องแฝดนะฮะ ส่วนของผู้ใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรหรอก อันนี้มี มีอีกใน เอฟ ซี แต่ว่ามันดูรกๆก็เลยไม่ถ่ายให้ดู ก็เป็นของน้องแฝด แล้วก็มีพวกผ้าอ้อมอะไรพวกนี้ ผ้าอ้อมก็เอาไป บางส่วนนะ เอาไปบางส่วนเพราะว่า ที่นู่นก็มีอยู่นะฮะ ที่นู่นก็มีอยู่ แล้วก็มีถุงเท้า มีพวก นม อันนี้ก็เอาไปเพราะว่า อันนี้ต้องสั่งหลายวันมันถึงจะจะมานะฮะ อันนี้ก็เอาไป เอ่อ มันจะมีนมแบบหนึ่ง เอฟ ซี อันนี้ น้องเมย์เขาบอกว่า บางทีถ้าไประหว่างทางเนี่ย เราไม่ไม่มีที่ชงนม จริงๆมันมีที่เซเว่นเขามีพวกเอ่อน้ำอุ่นน้ำน้ำร้อนให้ชงได้อยู่แต่ว่า เรา จะรอจังหวะหรืออะไรเงี้ยมันไม่ค่อยสะดวกแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันเปิดฝาแล้วก็ทานได้เลย คือพร้อมดื่มนะฮะอันนี้คือพร้อมดื่มเอาไว้ใช้สำหรับเดินทาง ก็ น่าจะพออยู่นะฮะน่าจะพออยู่ ก็ ระหว่างช่วงกลางวันก็ก็ เพราะว่าน้องเขากินไม่กี่ออนนะฮะต่อรอบหนึ่งสาม สามออนอันนี้มันมันน่าจะมันน่าจะหลายออนอยู่ ขวดเนี่ยกินได้สามครั้ง อืมพอพออันนี้พอพอ อันนี้คือสำคัญเลยแหละนะฮะ ให้เราสะดวกเวลาเดินทางเนี่ยกินได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งปีไม่ต้องชงนะฮะ ไม่ต้องชงพร้อมดื่มอันนี้คือพร้อมดื่ม แล้วก็มีทิชชู่ อันนี้ทิชชู่ ทิชชู่อันนี้เป็นทิชชู่เปียกนะ เอฟ ซี ซื้อไม่ได้ตาม ร้านทั่วไป ราคาไม่ได้แพงนะฮะ ราคาก็พอๆกันกับทั่วไปแต่ว่าเราต้องสั่งมาเฉพาะเพราะว่า อันนี้มันเป็นทิชชู่แบบว่า ผสมน้ำเกลือ ทิชชู่ผสมน้ำเกลือ เวลาที่เราเช็ด มันเหมือนกับว่าบางทีถ้าเรา ผมคิดว่านะท่าน ถ้าน้องเขามี อ่ามันเหมือนเป็นน้ำเกลือน่ะน้ำเกลือมันอาจจะช่วยฆ่า เชื้ออะไรบางอย่างได้อะไรประมาณช่วยให้สะอาดนะ เอฟ ซี มันไม่ใช่น้ำธรรมดา แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย ทำจากธรรมชาติ นะฮะแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือไม่มีแอลกอฮอล์ นะฮะ ไม่มีแอลกอฮอล์ฟรี ไม่ไม่ใส่แอลกอฮอล์บางทิชชู่บางบางอันเนี่ยเขาใส่แอลกอฮอล์อันนั้นคือสำหรับคน วัยผู้ใหญ่แต่เนี่ยเขาไม่ใส่แอลกอฮอล์ก็จะเป็นทิชชู่แบบ ทิชชู่เปียก ที่มี อ่า ที่ใช้น้ำเกลือนะ เอฟ ซี ก็ ประมาณนี้นะ เอฟ ซี เตรียมของแล้วเรียบร้อย ก็เตรียมเดินทางออกพรุ่งนี้ ผมตอนแรกว่าจะเดินทางตั้งแต่ช่วงประมาณตี สามตีสี่อะไรประมาณนี้แต่ผมมองว่า ถ้าไปตีสามตีสี่มันเป็นช่วงเวลานอนของเขา คิดว่าน่าจะ เอาเช้าเช้าอีกอีกนิดนึงก็ได้หกโมงเช้าประมาณนี้นะฮะ ตอนแรกว่าจะตีสามแต่คิดว่าสักหกโมงเช้าก็ได้เขาก็ตื่น พอตื่นแล้วเขาก็อยู่บนรถ ก็น่าจะ โอเค แล้วก็เราก็ไม่ได้ เพลียด้วยนะฮะ ก็จะนอนได้หลับเต็มอิ่ม เดินทางผมเคยเดินทางไปก็ ประมาณไม่เกินสิบชั่วโมง นะฮะ ไม่เกินสิบชั่วโมง จากที่นี่ไป เคยเคยเคยเดินทางอยู่นะฮะ เอฟ ซี ก็ถ้าออกสักหกโมงเช้าก็จะถึงประมาณสัก สี่ห้าโมงนั่นแหละประมาณนี้ แต่ถ้าหากว่าเราแวะระหว่างทางก็จะประมาณสักหกโมงเย็นประมาณเนี้ยไม่ ไม่ดึกมากนะฮะไม่ดึกมาก ทุ่มหนึ่งประมาณเนี้ยอยู่ระหว่างวันอยู่